เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้ สาม ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึง สาม ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแอตติบินเบาครับลองครับแล้วก็ตัวแถมอย่างฮอฟเฟนไฮครับก็มาครบเลยพี่ในตามหน้าช่องไปเดี๋ยวต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหน้าช่องวัดสุดแล้วครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น สิบเค ที่วางไว้ สอง ตัวนะครับแล้วก็ชุดกายหนึ่งชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้เอามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่อะไรนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดในการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านอาร์เซนอลครับวันนี้เปิดบ้านด้านบอร์นมัธครับคู่นี้เลือกเชียร์เป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยฟอร์มช่วงนี้ถือว่าร้อนแรงมากครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดครับแล้วนี้ครับอาร์เซนอลครับต้องการสามแต้มเท่านั้นครับเพื่อจะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปครับแต่ต่างจากบอร์นมัธครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเกมในบ้านดีแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีร่วงให้เห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับให้ไปลุ้นเป็นสองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเบอร์ลี่ครับวันนี้เปิดบ้านด้านนิวคาสเซิลครับคู่นี้เลือกเชียร์ทำเยือนนิวคาสเซิลได้เลยครับต้องบอกกันเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันครับเจอกันมาสิบเกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่นิวคาสเซิลครับเก็บชัยไปได้ถึงเก้าเกมเลยแล้ววันนี้ครับนิวคาสเซิลครับอาจจะไปเกมนอกบ้านก็จริงนะครับแต่ขุนกำลังเตะตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับบวกฟอร์มตอนนี้ถือว่าร้อนแรงเลยแต่ต่างจากเบอร์ลี่ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเพราะห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไม่ได้แค่หนึ่งเกมครับหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่านิวคาสเซิลครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวนั้นก็แตกกันมาสี่วันติดๆแล้วนะครับสรุปสองทีมวันนี้ครับชอบทางด้านอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็จะเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับสโลแกนเดิมครับขอไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ